ครับ สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชม ที่ดินที่ต้องการที่จะขายอีกหนึ่งแปลง พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลประจันตคามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีเป็นล็อกแบ่งจัดสรรนะครับ ตรงนี้ นะทางเข้าก็คือ บริเวณที่ทางเพื่อนบ้านนะครับเขาทำถนนทำบ้านใหม่นะฮะ แล้วก็เอาของมาวางไว้ตรงนี้นะครับนั่นคือเป็นทางคอนกรีตนะจากตรงนี้ออกไปคอนกรีตประมาณ 5 เมตรนะครับก็ถึงแล้ว นะครับหลักเขตอยู่ตรงนี้ หลักเขตอยู่ตรงนี้หน้ากว้างประมาณ10 เมตร นะครับแล้วก็มาถึงเสานี้นะครับนี่ ไฟฟ้ามีแล้ว นี่ไฟฟ้ามีแล้วน้ำประปาต้องต่อมา จากเพื่อนบ้านนะครับ ประมาณ5 เมตรถึงแล้ว ปัจจุบันนี้ที่รกร้างนะครับเมื่อก่อนนี้เป็นที่จัดสรร เนื้อที่129 ตารางวา ขายไปเลยนะครับแปลงนี้ ในราคา 390,000 บาท ราคาประเมินอยู่ประมาณ 387,000 นะฮะตรงนี้ขาย 390,000 เกือบตามราคาประเมินนะฮะตรงนี้แต่ว่า เราขาย 390,000 นะครับ แต่ราคานี้พร้อมโอนเลย ราคานี้พร้อมโอนนะครับ 390,000 ตามราคาประเมินสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินตามราคาประเมินก็คือแปลงนี้แหละครับ129 ตารางวาท้ายแปลงนี้จะติดคลองนะแต่มันเดินลงไปไม่ได้นะธารา ลง รกมากนะครับตอนนี้ ก็ต้องมาเคลียริ่งนะครับตรงนี้ ท่านก็จะได้ ต้นไม้เนี่ยไปขายนะ หาคนมาเหมาตัดนะครับ หรือจะเอาแมคโครมาลงมาตีป่าออกเนี่ยแล้วก็ถมขึ้นทำบ้านนะครับท้ายติดคลอง ด้านหน้านี้มีเพื่อนบ้าน ห่างจากถนนสุวรรณศรประมาณ300 เมตร ห่างจากโรงพยาบาลประจันตคามประมาณ500 เมตรและก็สี่แยกประจันตคามประมาณ1 กิโลเมตร ที่แปลงนี้ขายตามราคาประเมิน ตารางวาละ 3,000 นะตรงนี้แปลงนี้ ครับสำหรับท่านใดสนใจครับรีบเลยนะฮะตรงนี้ก็ทำบ้านได้หลังใหญ่เลยนะฮะ129 ตารางวา ไม้กฐินนรงค์ สามารถขายได้นะฮะตันละ 700-800 ตันละ 700-800 นะครับตรงนี้ โฉนดพร้อมโอนนะครับสนใจถ้าท่านใดสนใจแปลงเล็ก ตรงนี้นะครับทำบ้านพัก ขนาดใหญ่เลยนะครับตรงนี้ก็ติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 08601ตอง856 ธารายินดีที่จะพาเข้าชมพื้นที่จริงนะ ตรงนี้ นี่พอดีพี่เขาทำบ้านนะครับ ต่อเติมบ้านมันก็เลย ไม่มีเขาก็เลยเอาของมาวางบริเวณทางคอนกรีตนะครับ เพราะว่าด้านในเนี่ย ยังไม่มีใครมาปลูกบ้านนะครับ ถ้าท่านมาปลูกบ้านหลังนี้ท่านก็จะได้เพื่อนบ้านแล้วก็ถนนก็ต้องเอาดินลูกรังมาถมสัก 2-3 รถนะครับ ตรงนี้ก็ได้ เพื่อที่จะให้เข้าออกสะดวก แต่ทางนี้ต้องเป็นถนนสาธารณะลงไป แต่มันรกมากนะครับ สนใจติดต่อธาราเลยครับ เบอร์โทร 0860188856 08601ตอง856 ราคาขายตามราคาประเมิน ครับวันนี้ธาราพาเข้าชมแปลง 129 ตารางวา 129 ตารางวา ยกแปลง 390,000 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ